โรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 14 ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2443 โดยท่านเจ้าคุณมหานายก ผู้ตรวจการคณะสงฆ์ได้จัดตั้งขึ้นเป็นโรงเรียนวัด อาศัยศาลาโรงธรรมของวัดใหม่กำแพง หรือวัดเสนานุชรังสรรค์ในปัจจุบันเป็นตัวโรงเรียน ครั้นปีพุทธศักราช 2448 พระราชเมธี ผู้ตรวจการคณะสงฆ์มาตรวจ และเห็นว่ามีเด็กเข้ามาเล่าเรียนเป็นจำนวนมาก ควรจะจัดให้เป็นตัวโรงเรียนหลวงขึ้นได้ จึงจัดหาครูให้คนหนึ่ง พร้อมให้นามโรงเรียนว่า ราชบำรุง ปีพุทธศักราช 2449 พระเสนานุชิต ฉิม ผู้ว่าราชการเมืองตะกั่วป่า เห็นว่า ยุวชนในตำบลตลาดเหนือ ตลาดใต้ กับตำบลใกล้เคียงมีจำนวนมาก ยังไม่ได้รับการศึกษา เพราะสถานที่ศึกษามีน้อยไม่พอกับจำนวนเด็ก จึงได้สร้างโรงเรียนขึ้นตรงหน้าวัดเสนานุชรังสรรค์ ตั้งนามโรงเรียนว่า โรงเรียนเสนานุกูล ในปีพุทธศักราช 2475 พระนิพิฐนิติศาสตร์ กับหลวงพิลาสวรรณสาร ข้าหลวงตรวจการศึกษา พร้อมด้วยหลวงกิติวาทธรรมการมณฑลภูเก็ต ขุนมารพานุศาสตร์ ธรรมการจังหวัดพังงา นายชื่นชัยสิริ นายอำเภอตะกั่วป่า ต่างเห็นพ้องว่าโรงเรียนเก่าชำรุดทรุดโทรมมาก ควรจัดตั้งเสียใหม่ จึงได้เริ่มก่อสร้างและเสร็จเรียบร้อยเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2478 เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนประจำอำเภอตะกั่วป่าเสนานุกูล และเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2494 ได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนจากโรงเรียนประจำอำเภอตะกั่วป่าเสนานุกูล เป็นโรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล ด้านการบริหารโรงเรียน โรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล บริหารงานภายใต้การบริหารงานของนายเลิศทิไกร พิรม ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการสี่ฝ่าย ดังนี้ นางวรอิสรา พรหมพัฒน์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป นายพาหนร่วมใจ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาวชนาการหมื่นพันชู รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน และนางพัทธิดากันสนอ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ
จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล มีจำนวนทั้งสิ้น 115 คน มีผู้อำนวยการ 1 คน รองผู้อำนวยการ 4 คน ข้าราชการครู 84 คน พนักงานราชการ 3 คน ครูอัตราจ้าง 4 คน ครูต่างชาติ 6 คน ลูกจ้างประจำ 5 คน และลูกจ้างชั่วคราว 8 คน จำนวนนักเรียนโรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล มีทั้งสิ้น 1,939 คน แบ่งออกเป็นระดับการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 1,067 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 873 คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล เป็นองค์กรชั้นนำแห่งการเรียนรู้ สู่สังคมคุณธรรม นำเทคโนโลยี ยืนหยัดบนเวทีสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในปีพุทธศักราช 2560 พันธกิจ 1. ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา บนพื้นฐานความเป็นไทย สู่ความเป็นสากล บนความพอเพียง 2. พัฒนาผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ และสนับสนุนอัจฉริยภาพของผู้เรียน 3. ส่งเสริมและพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษา ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และดำรงบนทางสายกลาง 4. พัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษาให้ได้มาตรฐานมุ่งผลสัมฤทธิ์ขององค์กร 5. ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งภายในและระหว่างประเทศ
คำขวัญโรงเรียน กะยิราเจ กะยิราเถนัง ถ้าจะทำให้ทำจริงๆ ปรัชญาของโรงเรียน รักวิชา รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่คุณธรรม อัตลักษณ์ คณะสีเด่น เน้นความสามัคคี เอกลักษณ์ YC เด่น เน้นเทคโนโลยี สีประจำโรงเรียน เขียว ขาว อักษรย่อโรงเรียน สน.
เครือข่ายสถานศึกษา องค์กรบริหารส่วนจังหวัด เรือนจำอำเภอตะกั่วป่า ที่ว่าการอำเภอตะกั่วป่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 14 สถาบันการพลศึกษากระบี่ วัด สำนักงานขนส่งตะกั่วป่า ศาลจังหวัดตะกั่วป่า เทศบาลเมืองตะกั่วป่า สถานีตำรวจภูธรอำเภอตะกั่วป่า สาธารณสุขตะกั่วป่า สโมสรไลออน กองร้อย ตชด. 425 โรงพยาบาลตะกั่วป่า สหกรณ์ออมทรัพย์ครูพังงา เทศบาลตำบลบางนายศรี
ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล ประกอบด้วยอาคารทั้งสิ้น 5 อาคาร ดังนี้ อาคาร 1 ซึ่งเป็นที่ตั้งของห้องผู้อำนวยการโรงเรียน สำนักงานกลุ่มบริหารงานทั่วไป สำนักงานกลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ สำนักงานกลุ่มบริหารงานวิชาการ นอกจากนี้ยังมีห้องเกียรติยศ ห้องดนตรีไทย ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้อง TOT ห้องสารสนเทศ และห้องศูนย์ประนอมรุ่นเยาว์ อาคาร 2 เป็นอาคารที่ใช้สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม มีห้องเรียนซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ ได้แก่ ห้องตะกั่วป่า ห้องสมุดธรรมะ ห้องดนตรีสากล เป็นต้น อาคาร 3 เป็นอาคารที่ใช้สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของห้องแนะแนว และห้องประชุมหนึ่ง อาคาร 4 เป็นอาคารที่ใช้สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ซึ่งประกอบด้วยห้องปฏิบัติการจำนวน 7 ห้องเรียน นอกจากนี้ยังมีห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องเซีย และห้องเรียน MEP อาคาร 5 เป็นอาคารที่ใช้สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา พลศึกษา และกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ นอกจากอาคารทั้งห้าหลังแล้ว ยังมีอาคารฝึกทักษะและส่งเสริมการฝึกอาชีพให้กับนักเรียนโดยเฉพาะ ได้แก่ อาคารอุตสาหกรรม อาคารคหกรรม อาคารนาฏศิลป์ ห้องสหกรณ์ ธนาคารโรงเรียน สนามเทนนิส สระว่ายน้ำ สนามตะกร้อ เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีแหล่งเรียนรู้ซึ่งเป็นขุมทรัพย์ความรู้ของนักเรียนที่ปฏิเสธไม่ได้ นั่นคือ หอสมุดวิทยาบริการ ซึ่งเกิดขึ้นจากความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจของคนในชุมชน ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน ร่วมกันบริจาคเพื่อสร้างอาคารดังกล่าว ภายในประกอบด้วย ศูนย์อีบุ๊ก มุมวิชาการ มุมสืบค้น เป็นต้น
ปัจจุบัน โรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล ได้เปิดทำการเรียนการสอนให้นักเรียนจำนวน 52 ห้องเรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 27 ห้องเรียน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 25 ห้องเรียน แบ่งเป็นห้องเรียนทั่วไป ห้องเรียนพิเศษ MEP และห้องเรียนพิเศษวิทย์คณิต โดยมีนายเลิศทิไกร ภิรมย์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล
แหล่งเพาะวิชาเสนานี ดุจระวีส่องทางสว่างไสว จะจำรัสวัฒนาเหล่าข้าไทย เทิดเกียรติไว้ถิ่นงามนามเสนา